นี่นะคะเป็นเวลาที่พอใจรอคอยมานานมากที่จะมากินนะคะ อืม
เสียงกรอบมาก
พอใจ Family ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง porjai family วันนี้นะคะก็จะมาทำหมูกรอบนะคะ โดยใช้ตัวนี้นะคะ
หม้อทอดไร้น้ำมันใช่ไหมครับ
ทอดไร้มันนะคะ อุปกรณ์นะคะ อันนี้เราไม่รวมน้ำจิ้มนะ เรามีหมูกรอบนะคะสองชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีส้อมนะคะ
ซ้ำ
ไว้สำหรับจิ้มนะคะ ให้น้ำมันมันออกนะคะ
มีด
แล้วก็ มีดกับเขียงนะคะ ไว้หั่นตอนที่เราทำหมูกรอบเสร็จแล้วนะคะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทำยังไงก่อนคะ
นี่ ขั้นตอนต่อไปหม่าม้าจะเอาหมูสามชั้นนะคะเอาไปต้มก่อนนะคะ
เนี่ย อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาใส่ในหม้อทอดไร้มัน
เราต้องต้มใช้เวลาประมาณกี่นาทีได้คะ
ประมาณสิบนาทีนะคะ เราจะไปต้มกันสิบนาทีเดี๋ยวเราจะเอากลับขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูสามชั้นนะคะ ไปต้มกันแล้วนะคะ
เอาด้านหนังลงไปต้มนะไม่ต้องเอาถึงน้ำถึงเนื้อมากนะเดี๋ยวมันจะแข็งก่อนพอเราลงไปทอด
จับเวลาสิบนาทีนะคะ
ต้มไว้ประมาณสิบถึงสิบห้านาที
อ่าตอนนี้นะคะครบเวลานะคะ ประมาณสิบถึงสิบห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะเอาขึ้นแล้วนะคะกรอบไอ้ตรงหนังนะคะจะสุกแล้วนะคะ แล้วตรงนี้เราก็ยังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้ามันสุกเกินมันจะแข็งเนาะตอนนี้นะคะ เราก็ได้หมูสามชั้นนะคะ ที่ต้มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันจิ้มนะคะเพื่อเอาน้ำมันออกนะคะอ่าช่วยกันจิ้มโอ้ยจิ้มชิ้นนี้จิ้มเลยค่ะ
จิ้ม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 
จิ้มเพื่อให้มันเป็นรูๆใช่ไหมคะ
ใช่อ่ะ
อุ้ย
แล้วเดี๋ยวพอเราทอดออก
จิ้มเลย
เดี๋ยว
น้ำมันมันจะได้ออกตามรูด้วยนะคะ
อันนี้ออกก่อนมันไม่เป็นรูอ่ะ
อืม
จิ้มลงไปเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะหม่าม้ากับเด็กๆก็จิ้มไปที่เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะหม่าม้าจะทาเกลือนะคะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวมันเลอะมือหนูค่ะ ทาเกลือนะคะ
อุ้ย
เอาเกลือโรยลงไปบนหนังหมู
ประมาณนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ
อ่า โรยลงไปค่ะ
โอ้โหกระจายหมด ใส่เยอะๆหน่อยอันนี้
เราเผลอดู
ต้องเอาทั่วหมูหรือว่าแค่หนัง
อ่าแล้วยังไงต่อคะ
เหมือนเคลือบน้ำตาลเลยอะ เครื่องน้ำตาลไงบอกก่อน
อืม
เอาน้ำส้มสายชูไว้ทำอะไร
น้ำส้มสายชูค่ะ
น้ำส้มสายชูนี่คือเทลงไปเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ามาม่าเทเลยค่ะหรือให้พอใจเทคะ
มาเทให้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะโดนเด็กๆ
หรือว่าต้องบั้งก่อนคะ
เอาบ้างก่อนก็ได้ค่ะ
อ่า
เนาะเผื่อมันจะได้นี่ขึ้นนะเอาซ่อมให้มานะ
เออ บั้งก่อนนะคะ
บ้างคืออะไรเหรอคะ
ก็เหมือนหั่นตัวชั้นหนังมันลงไปเลยค่ะ
ให้มันมีลมหายใจอ่ะ
ให้มันมีลมหายใจเราจะราดน้ำส้มสายชูแล้วนะคะราดในจานดีกว่าเนาะ
ไม่ใช่
มันเหนื่อยใช่ค่ะ
อ่านี่น้ำใส่ใส่น้ำส้มสายชูลงไป
มันจะใช่ค่ะเหรอ ใช่ค่ะแล้วจะทำยังไง
โอเค
อ่าพอก่อนค่ะ
อืม
แล้วเราก็บั้ง
อุ้ย
ให้ลงมาลึกก็อีก ไม่มาม่าต้องเอา บั้งก่อนแล้วเอาด้าน บั้งลงไปลึกหน่อย
นี่ไงมาดูแล้ว
ขอบคุณลบก่อน
นี่นะ
เรา
ประมาณนี้เนาะ
อืม
เราตีเข้าไปข้างในก่อนนะคะ เดี๋ยวจะดมเอา เราเข้าไปข้างในก่อน หนูก็โดนนี่ นี่ออกมา
โอเคนะ อืม
อ่า อืม
โอเค
บั้งหนังหมูชิ้นที่สองนะคะ อันนี้พอเพลินก็เดี๋ยวรอกินเลยนะคะใช่ไหมคะ
แล้วป๊าป๊ารอทำอะไรเหรอคะ
อ๋อรอลุ้นหม่าม้าเนี่ยค่ะให้กำลังใจ
รอกินเหรอ ป๊าป๊ารอกินเหรอ ป๊าป๊า
หนังหมูลงไปแช่ในน้ำส้มสายชูอีกรอบนึงนะคะ แช่ประมาณกี่นาที ห้านาที
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาหมูสามชั้นนะคะ เข้าไปใน
หม้อทอดไร้มัน
หม้อน้ำมันนั่นเองนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค
อ่าพอใจหยิบไหวไหมคะ
นี่
ก็
อ่ะ ต้องเอาหนังขึ้นใช่ไหม
เอาหนังขึ้นค่ะ
อื
เพราะ
ม
เดี๋ยวมันจะเลอะมือเด็กๆนะหม่าม้าเป็นคนหยิบให้ดีกว่า
ว่าลมร้อนมันจะได้อยู่ข้างบน
ใส่แล้วนะ
มันน่ากลัว มันเป็นแฉกมันน่ากลัว
อืม
หมามันกลิ่นเหม็น
<laughs> มันต้มสุกๆมันก็เป็นกลิ่นอย่างเงี้ยนะคะลูกอืมพอดีเลยค่ะ
อืม
โอเคพอดีสองชิ้นพอดี
อืม
หม้อพอดีเลย อ่ะ
จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะป๊าป๊า
แล้วเราก็ ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีก่อนก็ได้ค่ะ
สามสิบนาที
หรือว่ามันได้มากกว่านี้ไหมคะ สักสองร้อยองศาสี่สิบห้านาทีก็ได้
สองร้อยองศานะคะ มาดูมันเป็นระบบอัตโนมัตินะคะแล้วเราก็
อืม อ่ะ อ่าสองร้อยองศาค่ะ
จิ้มไปที่เวลา
บวกเพิ่มมาเลยค่ะ หมุนไปเลยค่ะมามะ
เอายี่สิบนาทีเหรอคะ
เอางั้นเอาสามสิบก็ได้ค่ะ แล้วมามะเดี๋ยวก็กดเริ่มเลยนะคะ โอเค
เดี๋ยวเครื่องมันจะร้อนนะคะ จะให้เด็กๆขยับออกแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวรอดูตอนที่มันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
ระหว่างนี้เราก็ให้หม้อมันทำงานไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอดูตอน อบเสร็จทอดเสร็จว่ามันจะน่ากินขนาดไหน ใช่ไหมคะเข้าใจ
อืมใช่ค่ะ
มันเหนื่อยยาก
น่ากินมากดังกึบหรือเปล่านะคะ
นก อร่อย
<laughs>
ครบแล้วนะคะกี่นาทีนะเมื่อกี้
สามสิบนาทีค่ะ
สามสิบนาที
ก็เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันก่อนนะว่า กรอบเลยไหม อันทันทา
เฮ้ยมันกรอบแล้ว
โอ้ดังปุ๊บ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 เลยค่ะ
ป๊าป๊าบอกว่าว่าพอแล้ว ร้อนร้อนลูกร้อนลูก
น่ากินมาก น่าจะกึบ
มามาว่าพอแล้วแหละ
อ่ะพอแล้วเหรอคะ
อืม มันไหม้แล้วนะตรงกลาง
ใช่
พอใจคะ น่ากินไหมคะ
น่ากินมาก
ดูสิ กรอบแล้ว
เคาะนี่เคาะ
ร้อนร้อน
เคาะกรอบไหมคะ
กรอบมากจะไหม้แล้วเนี่ย
โอเคค่ะสามสิบนาที
โอเคแค่นี้แหละสามสิบนาทีพอแล้วเดี๋ยวเราจะหั่นแล้วนะคะดูนะคะนี่คือน้ำมันที่มันออกมาจากหมูนะคะ
นี่
อืมทุกวันที่เรากินเข้าไปนะ มีหม้อมันก็ดีอย่างนี้ ดูสิเดี๋ยวมาจะเริ่มหั่นแล้วนะคะนี่
มีปาก
ฟังเสียงกันนะคะ
นี่เดี๋ยวฟังเสียงดูมันจะกรอบขนาดไหน
จะปาก
เอาทีละชิ้นกันนะคะเดี๋ยวมาจะหั่นปุ๊บๆทีเดียว ขอบคุณมากค่ะยินเลยค่ะ หนังหลุดไปแล้ว หนึ่งอัน
อืมนี่ให้พอใจชิมก่อน
แล้ว
ร้อนร้อนร้อน ขอชิมเลยขออยากกินอยากกินอ่ะ
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
อืมกรอบเหรอ ก็อยากกินอ่ะ อืม กรอบมาก
อืม
ต้องกรอบมาก
นี่หั่นมาเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ
อืม
แต่กินอย่างนี้
นี่ดู
คราวนี้
เองกินอย่างนี้เลย
ชิ้นๆก่อนนะคะ
อ่า
อ่า เดี๋ยวมันจะมาหั่น
อยากกิน
ให้หม่ามะ
ทีละชิ้นนะคะ
หั่นเป็นชิ้นๆเลยนะคะ
ขอชิมหน่อย มันคิดว่าจะอร่อยไหมคะ
ฟังเสียงฟังเสียง
ฟังเสียงนะคะ
กรอบกรอบ
อือหือ
อุ้ย แดง
เอามันเป็นเสียงโต๊ะ
อื
เอา
ม
นี่
อืม เสียงแควกๆเสียงหมูกรอบนะคะ
อืมอร่อยอ่ะ ฮะกัดเข้าไปเลย อืมอร่อยมาก
นี่เน้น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  อืม
อืมกรอบมากเลยอ่ะ
อืม
จังมาก
ฟังเสียงหมูกรอบนะกรบกรบเลย
นี่อาจจะจะลองกินชิ้นๆแบบนี้นะคะ
นะครับ
อืมอ๋อร้อน ร้อน
เค็มเหรอคะ
เค็มลงหนังเค็มมากเลยนะพอกัดมันคือน้ำมันที่ข้างใน
อืม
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 โต๊ะค่ะ
อืม
เสียงโต๊ะหรือเสียงหนังหมูก็ไม่รู้ค่ะ
เสียงหนังหมูด้วยค่ะกรึบกรึบ
นี่ป๊าดูชิ้นที่มันหนังแบบเยอะ อ๋อไม่เค็ม ไม่เค็ม
อ่า
นี่เรียบร้อย
อ่า
นี่นะคะเป็นเวลาที่พอใจรอคอยมานานมากที่จะมากินนะคะ
อ่าพอใจกินเลยค่ะ
นี่ กินไหนดีนะกินนี้ดีกว่า มันเยอะๆ อืม
เสียงกรอบมาก
ดังมาก
เอาพอเพื่อนพอเพื่อนพอเพื่อนอยากกินต่อ
เดี๋ยว นี่ถึงคิวพอเพลินกินบ้างนะคะ
กัดเลยลูก เคี้ยว กรอบไหมเคี้ยวเลย
กัดเลยค่ะ
กรอบมาก กินเนื้อด้วยกินกรอบๆแล้วกินเนื้อด้วยอ่าเข้าไป
นะ ไปมันป๊า
อ่าป๊าป๊า
ถึงเวลาอันรอคอยที่สุดของป๊าป๊าแล้วนะคะ
เอาลงมาข้างล่างเลยลูก
ไปเอาลงไปกินที่โต๊ะกินข้าวกันดีกว่า
ค่ะ นี่อันนี้ไม่มีหนังเลยนะ
มันก็ไม่เค็มมากนะ
เรานะคะก็ได้ทำหมูทอดเป็นเรียบร้อยแล้วหมู
หมู
นี่
กรอบ
กรอบจากหม้อทอดไร้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ
หมูกรอบนะคะ นี่
กรอบมากนะคะ กรอบอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อตะกี้เลย
โอเค
แล้วสำหรับวันนี้พวกเราสี่คนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ
หมูกรอบ
อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไม่บาย
แล้วมาดูกันนะคะว่าคราวหน้าเราจะทำอะไรกับเมนูหม้อทอดไร้มันอีกนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย